คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนยุคประมาณปี 1900 กว่าๆถูกไหมMicrosoft เกิดตอน 1975 อย่างนี้เป็นต้น คือคนที่สร้างคอมพิวเตอร์แรกๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้คิดหรอกว่าจะใช้เกินปี 2000 ณ วันนั้นแค่มีสร้างคอมพิวเตอร์ได้ก็โอเคละสุดยอดแล้ว อย่างที่สองที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ memory คือสมัยนั้นเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย คอมพิวเตอร์เรา memory แพงมากนะ ดิสที่เราใช้กันเนี่ย1.44 เมกะไบต์ใช่ไหม อันนั้นนี่ว่าเนี่ยมันใหญ่แล้วนะ การที่คุณจะเก็บ ทุกอย่างลงแผ่น memory พวกนี้เนี่ย คุณจะต้องบันทึก 0101 ลงไปในกระดาษแผ่นนั้นถูกไหม คุณจะต้องบันทึกปี 19 ทุกครั้ง เช่น 19 1902 1903 ไอ้ 19 ข้างหน้ามันเปลืองพื้นที่ไหม เราคิดว่าเราขอละไว้ได้ไหม ว่าเก็บแค่ 01 02 03 ข้างหน้าคิดว่าเป็น 19 ได้ไหม เพื่อประหยัด memory มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดมันขึ้นปี 2000 น่ะ ปีที่มันเป็นข้างหน้าเป็น 20 แล้วอะไอ้ที่เคยบันทึกไว้ ไอ้ที่บอกว่าจรวดนิวเคลียร์จะยิงวันที่ เท่าไหร่อย่างเงี้ย มันไป reset หรือคนนี้เคยตายตอนปี 97 อ้าว พอเป็น 00 คนนี้ก็มีอายุเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ Y2K